สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เราเริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ห้าดาบ หนึ่งถ้วย The Hermit นะคะ The World ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนมีโอกาสถึงขั้นเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ การทำวีซ่านะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสขึ้นเหนือล่องใต้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ โซเชียลนะคะ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศ หรือใครที่ค้าขายเกี่ยวข้องกับ พวก ความสวยความงามนะคะ อาหารเสริมนะคะ เกี่ยวข้องกับของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ค่อนข้างเด่นนะคะ เรียกว่าออเดอร์เยอะนะคะ ออเดอร์ปังนะคะ แต่วันนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ต้องไม่ใจร้อนนะคะ กับความรู้สึกนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ การงานอาจจะมีบ้างนะคะ ไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ ความคิดเห็นมีโอกาสสวนทางกันได้ แต่ทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้คนวันอาทิตย์ใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ วันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เรารู้สึกร้อนรุ่มได้ด้วยนะคะนะก็ขอให้คิดก่อนที่จะพูดนะคะ วันนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา บางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ ไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะ หาเวลานะคะจูงมือกันไปทำบุญนะคะนะก็เรียกว่าจะเสริมดวงความรักนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขห้า หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ โหคนวันจันทร์สิบดาบวันนี้เครียดนะคะนะใครหลายๆคนเขาเรียกว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับด้านของการงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะความกังวลความเครียดนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะแปดดาบสิบดาบนะคะความว้าวุ่นนะคะความคิดมากคิดเยอะคิดวกไปวนมาคนที่ตกอยู่ในภวังค์นะคะ เรียกว่ารายจ่ายการเงินค่อนข้างมีปัญหานะคะรายจ่ายเยอะแยะมากมายช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะหรือบางคนอาจจะ เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ห้า ไม้เท้านะคะการงานวันนี้เหนื่อยนะคะวุ่นวายนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะบางคนอึดอัดนะคะเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะวันนี้เหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานเหนื่อยกับเพื่อนร่วมทีมนะคะมีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีการขัดแย้งมีโอกาส เขาเรียกว่าเถียงเถียงกันทะเลาะกันได้นะคะนะวันนี้ก็ต้องใจเย็นนะคะอย่าใจร้อนบางคนอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานอยากลาออกนะคะเรียกว่ามีความอึดอัดหรือใครที่ค้าขายเกี่ยวข้องกับเรียกว่าอยู่ใกล้ๆกันเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะสถานที่เป็นแม่ค้าแม่ขายที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะบางคนโดนกดดันจากเพื่อนข้างๆนะคะทำให้เรารู้สึกอึดอัดอยากยกย้ายก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะบางคนมีการเขาเรียกว่าระวังการโดนถูกติฉินนินทาการโดนใส่ร้ายการโดนว่าร้ายนะคะแต่เราก็อย่าไปสนใจนะคะถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ราชินีเหรียญนะคะใครที่เครียดเรื่องการเงินอยู่นะคะเราก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีรายจ่ายเยอะแต่ก็มีเงินเข้ามานะคะ ผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้นะคะวันนี้วันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาส่วนใครนะคะที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลทุบขุดเจาะ ก่อสร้าง มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะร้านอาหารเอ่อขอโทษ ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะงานเยอะงานมากเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะปวดตามเนื้อตามตัวปวดตามกระดูกหมอนัดนะคะหมอนัดผ่าตัดหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับอู่นะคะช่วงนี้นะคะนะอู่ซ่อมรถนะคะมีโอกาสเสียเงินนะคะเกี่ยวกับการซ่อมแซมนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันหรือใครที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกันนะคะจะจอดรถจะขับรถจะฝ่าไฟเขียวไฟแดงก็ต้องดูมีโอกาสโดนใบสั่งมีโอกาสโดนมัดได้เลยนะคะเขาเรียกว่า ต้องระวังต้องรอบคอบเลยนะคะส่วนทางด้านของความรักวันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะคะกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังมีห้าดาบมีแปดดาบมีโอกาสปากเสียงนะคะกับลูกน้องกับลูกค้านะคะต้องระวังนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์แปดห้าศูนย์นะคะศูนย์แปดห้าศูนย์นะคะ ต่อไป คนวันอังคาร คนวันอังคาร The World คนวันอังคารนะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนก็เกี่ยวข้องกับการงานนะคะขึ้นเหนือล่องใต้หรือใครที่คิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะการทำวีซ่าช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีงานทางด้านออนไลน์นะคะงานทางด้านโลกของโซเชียลนะคะสินค้าที่ส่งเข้าส่งออกค่อนข้างเด่นเลยนะคะเขาเรียกว่าออเดอร์ปังนะคะช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะประเภทที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงผู้หญิงพวกอาหารเสริมพวก เสื้อผ้านะคะพวก เขาเรียกว่าวิตามินนะคะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงค่อนข้างเด่นเลยนะคะขายดีนะคะขายดิบขายดีรักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะงานเยอะนะคะบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะเหนื่อยกับงานแต่ก็มีความสุขนะคะ โอ้ยห้าถ้วยกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือบางคนนะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครบางคนมีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยหรืองานอวมงคลนะคะช่วงนี้นะคะ อัศวินเหรียญนะคะมีดวงลงทุนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะการทำอะไรใหม่ๆหรือใครบางคนอยากได้รถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่ามีโอกาสได้รถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะส่วนทางด้านของ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานบางคนนะคะอยู่คนละที่นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองก็ได้ด้วยนะคะนะยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้มีโอกาสพบรักทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะเป็นเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงใจกว้าง พ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะหมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะคะหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเดอะสตาร์นะคะความฝันความหวังนะคะช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะ เขาเรียกว่าการงานโดดเด่นนะคะมีชื่อเสียงนะคะแจมตลาดได้นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะหรือเกี่ยวข้องกับของสวยๆเกี่ยวข้องกับผู้หญิงผู้หญิงนะคะยังแจมตลาดได้อยู่นะคะหรือบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติได้ด้วยนะคะสี่ดาบรอเวลารอจังหวะรอโอกาสรอบางสิ่งบางอย่างราชินีดาบมุ่งมั่นนะคะจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะโน้ตบุ๊กใหม่หรือว่ามีโอกาสซ่อมแซมก็ได้นะคะช่วงนี้นะคะ หรือบางคนคุณผู้หญิงนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะเสริมเติมแต่งนะคะความสวยความงามหรือบางคนก็ เขาเรียกว่าช่องปากช่องฟันนะคะดัดฟันนะคะทำให้มันสวยขึ้นก็ได้ถอนฟันอุดฟันนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะหมายเลขจากโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดสี่ศูนย์สองนะคะเจ็ดสี่ศูนย์สอง คนวันพฤหัส วันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไร คนวันพฤหัสนะคะสองถ้วยช่วงนี้นะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆมีดวงเดินทางด้วยนะคะบางคนชีพจรลงเท้าขึ้นเหนือล่องใต้การงานพูดคุยติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะจะได้ดีนะคะ งานทางด้านประเภทออนไลน์นะคะโซเชียลนะคะนะสินค้าที่เขาเรียกว่าส่งถึงที่นะคะ Delivery นะคะ นะค่อนข้างเด่นนะคะ เจ็ดดาบนะคะบางคนก็รับงานนอกรับงานเสริมนะคะ นะงานด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะแต่เราก็เอาตัวรอดได้รายจ่ายค่อนข้างเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปบางคนหวยหุ้นการพนันได้ด้วยนะคะสองเหรียญการเงินนะคะรายจ่ายเยอะมากนะคะหมุนติ้วๆเลยนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะก็บางคนอยู่อยู่ในช่วงของการเป็นหนี้ก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับเข่า กระดูกนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะบางคน มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนแอบยักยอกเรื่องการเงินนะคะซ่อนเงินนะคะหรือมี ใครที่คุยแอบคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าแอบส่องแอบมองคนอื่นที่ไม่ใช่คนรักก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะแต่มักจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือเรียกว่าคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้หรือเรียกว่ามีบางอย่างที่ปกปิดเราอยู่ก็ได้นะคะนะยังไม่เปิดเผยนะคะเราก็ต้องดูให้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ สองสี่เจ็ดสองนะคะสองสี่เจ็ดสองนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนศุกร์ คนวันศุกร์ห้าดาบวันนี้การงานเยอะหรือการงานที่มีการแข่งขันสูงนะคะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะ แต่คนวันศุกร์ขยันนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีสตินะคะอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนหรือบางคนมีสติที่มากขึ้นใจเย็นมากขึ้นนะคะบางคนชอบสวดมนต์ชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิหรือมีโอกาสไปวัดไปทำบุญนะคะไปปฏิบัติธรรมนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะบางคนจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับหมู่คนเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากพูดคุยติดต่อเจรจาสื่อสารช่วงนี้นะคะจะได้ดีด้วยคำพูดของเรานะคะงานทางด้านความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์งานทางด้านบริการด้านร้านอาหารนะคะ เด่นนะคะเรียกว่า คำพูดของเรานะคะจะสร้างเงินให้กับตัวเรานะคะ The World นะคะความสุขนะคะ happy มีความสุขมีดวงเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้บางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่าก็จะได้รับข่าวดีงานทางด้านออนไลน์โซเชียลนะคะสินค้านำเข้านะคะส่งออก Delivery นะคะแพ็คของส่งถึงที่ เขาเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะใครอยากมีบุตรหลานบริวารจะได้รับข่าวดีนะคะจาก จะมีก็เรียกจะมีบุตรหลานบริวารนะคะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษาบางคนนะคะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะหรือบางคนนะคะอยู่ในห้วงของความรักก็ได้เพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่าคนที่ตกอยู่ในห้วงแห่งรักนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขห้าศูนย์หกหนึ่งนะคะห้าศูนย์หกหนึ่ง ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์สองไม้เท้านะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะมีดวงเดินทางบางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะหรือการงานนะคะสินค้านำเข้านะคะส่งออกระหว่างประเทศนะคะค่อนข้างเด่นนะคะหรือบางคนทำงานควบคู่นะคะสองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะสี่เหรียญการเงินช่วงนี้รู้จักค่าของการเงินมากๆเลยนะคะบางคนประหยัดมัธยัสถ์นะคะทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรในช่วงนี้นะคะคิดแล้วคิดอีกแทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงมีอะไรก็ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้สองไม้เท้าต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้ต้องมีคนช่วยเหลือนะคะบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวข้องกับการทำบุญให้ทานบริจาคทานปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะเดวิลนะคะเดี๋ยวหมอการขอปิด ขอปิดไพ่ข้างล่างนะคะเพราะว่ามันเป็นรูป โป๊นะคะ YouTube เขาจะ เขาจะค่อนข้างเข้มนะคะ ปิดนิดนึง คนวันเสาร์นะคะช่วงนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรได้ด้วยบางคนมีโอกาสไปริ้งไปดื่มสังสรรค์ในฮาปาร์ตี้นะคะ นะก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบช่วงนี้คนวันเสาร์มีโอกาสโดนหลอกลวงมีโอกาสโดนเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะทาง ทางออนไลน์นะคะบางคนอาจจะมาในรูปแบบออนไลน์นะคะโซเชียลนะคะจะมาในรูปแบบไหนก็ต้องระวังเรียกว่ามีโอกาสโดนโกงมีโอกาสโดนหลอกลวงได้ด้วยนะคะหรือใครที่ไปริ้งไปดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ก็มีโอกาสไปพบ คนที่ถูกอกถูกใจนะคะแต่เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วแล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ รวมทั้งด้านของการเงินนะคะถ้ามีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะก็ต้องดูให้ดีนะคะมีโอกาสโดนเสียเงินเสียดอก เสียส่วนต่างที่มันมากกว่าความเป็นจริงก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสองสี่ เก้า สี่นะคะสองสี่เก้าสี่นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ